สวัสดีค่ะวันนี้กลุ่มเทเลทับบี้นะคะ จะมานำเสนอแหนมหมูค่ะ ผสมในการทำแหนมหมูนะคะ มีดังนี้ค่ะ 1. หมูบด 2. พริก 3. กระเทียม 4. ข้าวเหนียว 5. ส่วนผสมต่างๆค่ะ ขั้นตอนการทำแหนมหมูนะคะ 1นะคะนำหมูบดนะคะ ใส่ภาชนะที่เตรียมไว้นะคะ และตามด้วยนะคะกระเทียม และตามด้วยข้าวเหนียวนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คลุกส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อคลุกได้เข้าที่นะคะ ก็ใส่เครื่องปรุงตามใจชอบเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็นำแหนมหมูนะคะ ใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วไล่อากาศนะคะ พยายามไล่อากาศนะคะ ต่อมานะคะ ใส่พริกนะคะ ใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะ ใส่มากใส่น้อยเพียงใดนะคะ แล้วก็ไล่อากาศนะคะ จากนั้นนำสายยางนะคะ มารัดให้แน่น เป็นแบบนี้นะคะ นี่คือแหนมหมูนะคะที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนำไปตั้งที่อุณหภูมิห้องที่ปกติได้เลยค่ะ ถ้าผ่านไป1วันนะคะ ก็จะสามารถนำมารับประทานได้ค่ะ กลุ่มเทเลทับบี้ขอจบการทำคลิปแหนมหมูเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ